สวัสดีครับวันนี้สหายเฒ่าพาเที่ยวบายเพชรบุรีเรามาอยู่กันที่วัดจันทารามครับอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับวันนี้สหายเฒ่าจะพาไปชมโบสถ์เก่าครับสร้างเมื่อพ.ศ. 2442 ครับก็น่าจะมีอายุประมาณ100 กว่าปีแล้วครับเราจะเข้าไปชมกันครับว่าภายในโบสถ์จะงดงามขนาดไหน ไป มาชม ภายในหลังโบสถ์ครับ โอ้ ด้านบนยังทรงความอนุรักษ์ของเดิมไว้ครับแต่ด้านล่างก็บูรณะใหม่ครับ โอ้งดงามครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ไปครับเราจะไปชมด้านหน้าครับว่างดงามขนาดไหนครับด้านหน้าของโบสถ์ก็จะมีเจดีย์อยู่4องค์ครับ แล้วก็ โอ้เราเดินไปหน่อยหนึ่งเราก็จะพบเป็น ข้างหน้าโบสถ์นะครับประตูซุ้มโบสถ์จะอยู่ด้านบนครับ นี่ครับ โอ้ ลวดลาย ปูนปั้น ก็มีการบูรณะซ่อมแซมครับแต่ก็ ไว้ซึ่งของเดิมครับให้ได้รับชมครับ เพราะด้านล่างก็จะทำใหม่ครับแต่ด้านบน ยังคงอนุรักษ์ไว้ ของเดิมอยู่ครับ สวยงามครับ นี่ครับทางซุ้มประตู แล้วด้านข้าง ก็จะเป็นหน้าต่างอยู่2บานครับ นี่ครับภายนอกครับพูดผิดอีกแล้วครับ โอ้สวยงามครับ ฐานล่างก็บูรณะใหม่ครับ แต่ว่าด้านบนก็เอาไว้ซึ่ง ทรงเดิมๆอยู่ครับ ร่องรอยปูนปั้น ยัง โอ้โหบอกถึงความเก่าแก่ครับ ประตูซุ้มยังอยู่ครับ ไปครับเราจะไป ดูภายในโบสถ์ครับว่าจะงดงามขนาดไหนครับไปลุยกันต่อครับเราก็จะพาเดินลงไปนะครับ ด้านหน้า ก็จะมีโอ่งน้ำอยู่2องค์ครับ ก็มีบันไดครับ บูรณะ ก็คือว่ายกฐาน ลอยขึ้นเลยครับโอ้โหภายใน ก็จะมี ลูกนิมิตครับ โอ้ พระพุทธรูปครับ นี่น่าจะเป็นองค์ดั้งเดิมตั้งแต่สมัย100 กว่าปีครับ แล้วด้านหน้าก็จะมีองค์นึงครับ ก็จะเป็น ยก พื้นสูงครับบูรณะใหม่ครับ โอ้ แต่ด้านบนนี่เป็นรอย รูปวาดครับภาพวาดครับ โอ้ตั้งแต่สมัย นี้ครับ เห็นชัดไหมครับท่านผู้ชม โอ้โห งดงามครับ โอ้ด้านนี้สวยงามจริงครับ นี่ครับซุ้มประตูด้านหน้าที่เราออกไป โอ้รูปวาดจากฝาผนังนี่ สวยจริงครับบ่งบอก ถึงความเก่าแก่ครับ พระพุทธรูป องค์บน องค์ใหญ่ครับองค์นี้เป็นพระประธานนะครับ แล้วข้างพระประธานก็จะมี รูป วาดอยู่ด้วยครับ โอ้ สวยงามจริงครับ นี่ก็ จะเป็นลูกนิมิตนะครับ นี่ครับซุ้มประตูทำใหม่ครับบูรณะ โอ้ และนี่แหละครับสายเท่าก็พามาชมอีกหนึ่งโบสถ์เก่าแก่ของจังหวัดเพชรบุรีครับ วัดจันทารามอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ โบสถ์แห่งนี้ก็ บูรณะใหม่ด้านล่างครับ ก็มีดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้กัน นี่ครับแล้วก็ที่สำคัญภาพวาดตรงฝาผนังนี้โอ้โหต้องมาชมครับ สวยงามจริงๆครับ ร่องรอยในอดีตครับ100 กว่าปีมาแล้วครับ นี่ครับความสวยงามเหมือนเดิมครับ บรรยายอาจจะผิดถูกไม่ค่อยเก่งยังไง แต่ก็พยายามจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ ฝากกดติดตามเพจสายเท่าไว้ด้วยครับ แล้วสายเท่าจะพาไปชม ความงามของจังหวัดเพชรบุรี ต่อไป ให้ครบทุกซอกทุกมุมในจังหวัดเพชรบุรีครับ ฝากกดติดตามเพจสายเท่าด้วยครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ